สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อันนี้เดี๋ยวรับเข้าอีกหนึ่งเคสนะวันนี้ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะครับ ก็จะมีไล่เก็บ เช็คระยะ เช็คเครื่องนะ แล้วก็พวกสายพาน timing เก็บเช็คเบรกเช็คคลัตช์นะ เบื้องต้นเลยอาการที่ว่าพวงมาลัยใส่ๆสั่นๆนะฮะ ดูนะ โอ้มืดว่ะ หลวมนะ ลูกหมากนะฮะช่วงลงช่วงล่างไปหมดแล้วแล้วก็บูชปีกนกบน
หมดละแตกหมดเลย
ลูกมงลูกหมากแล้วก็ชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยด้วยนะน้ำมัน power รั่ว เนี่ยสาเหตุที่พวงมาลัยกึดกึดกัดกัดแกว่งแกว่งนะฮะก็คือประมาณนี้เลย แล้วมาดูข้าง ซ้ายนะ มาดูข้างซ้าย
ก็นิดๆหน่อย ไปแล้วมันเป็นอันเดียวกัน
คันส่งกลาง โอเค ตามนี้นะแล้ว ก็คือพูดง่ายๆจะมีชุด ช่วงล่างนะบูทปีกนกบนล่างนะครับ แล้วก็ลูกมงลูกหมากนะอันนี้มาดูบูทหูแหนบนะครับ ไปแล้วยันเลย เนี่ยไปแล้วยันเนี่ยเลย บูทหูแหนบด้วยนะอันนี้ ซ้ายขวา มาดูกัน ข้างนี้ เนี่ยพับเลย อันนี้ก็พับนะเนี่ย โอเค
ตัวฝั่งนู้นหนัก รถเขาเอียงซ้าย
เดี๋ยวอันนี้ก็คือต้องแก้ไขช่วงล่างด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรื้อให้ดูอีกที ก็สรุปเลยนะคันนี้ก็จะมีเปลี่ยนของเหลวนะทั้งหมดนะช่วงล่างเอาไว้ก่อนแล้วก็จะมีพัดลมคอนเดนเซอร์นะน่าจะไหม้ช็อตฟิวขาดด้วยนะตอนนี้แล้วก็จะ ทำเกี่ยวกับเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะตอนนี้ ไมล์ไม่ขึ้น จะไล่เก็บแค่นี้ก่อนเบื้องต้นนะเดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปใช้ก่อน เดี๋ยวจัดให้วันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะก็ เปลี่ยนโปรแกรมนะก็จะมีเปลี่ยนของเหลวก่อนนะแล้วก็ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะแล้วก็ชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็ จบสวยๆไปเลย เดี๋ยวรอลูกค้าไปใช้งานให้ชินก่อนนะแล้วก็จะมาเก็บอีกทีนะอันนี้สายพาน timing ยังไม่เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนนะแล้วก็พวกช่วงล่างก็ยังไม่ได้เซ็ตนะอันนี้เดี๋ยวเอาไปลองขับก่อนนะไมล์ขึ้นปกติแล้วเปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดความเร็วไปนะ อันนี้อัตราการเร่งก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถTATAนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาที่ปลุกนะฮะหรือว่าหาที่ซ่อมรถTATAนะฮะ ซ่อมไม่จบจอดนานๆนะฮะหาที่ซ่อมไม่ได้นะฮะติดต่อสอบถามทีมงานเราได้เลยนะครับผม เรื่องรถTATAนึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี
Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna.